สวัสดีครับ 23 เดือน 11 อันนี้เหมือนน้ำปกติแหละ ขอดมกลิ่นก่อน โอ้ ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะครับ ใช้ได้เลย กลิ่นเริ่มมีแบบบางบางมากอะเหมือนกลิ่นน้ำธรรมดาครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอามาใช้แหละ อัตราส่วนนะครับ 2 1 1 1 ส่วนต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ 1 ส่วนต่อน้ำ 20 ลิตร อันนี้ผมจะเตือนจะใส่ที่ 1,000 ซีซีคือ 1 ลิตร แล้วเราต้องใช้กี่ส่วนโอ้ใช้น้อยมากนะครับ ก็คือ 1 ส่วนต่อน้ำ 20 ลิตร ก็คือ 1 ซีซีต่อน้ำ 20 ซีซีครับ ถ้าน้ำ 200 ซีซีก็คือ 10 ml ถ้า 5 เท่า ก็คือ 1,000 1,000 ก็คูณ 5 เข้าไปก็เป็น 50 ml 50 ml ใช่ไหมครับ 50 ส่วน 1,000 ปรับตัดลงมาก็เหลือ 5 ส่วน 100 5 ส่วน 100 ก็คือ 1 ส่วน 50 1 ส่วน 20 โอเค ถูกต้อง ใช่ป่าวะ <laughs> เริ่มงง ใช่ โอเค เดี๋ยวตักใส่ขวด ขวดนี้ 1,000 มิลลิลิตรพอดีเลย เดี๋ยวผมปิดออกแป๊บนึง อันนี้แบบไม่ได้กรองนะครับ น้ำเป็นสีน้ำตาลเข้ม ก็เอาประมาณนี้ อันนี้สัก 40-50 อะเทลงไป โอ้ มีตะกอนอยู่เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวผมเอาผ้ากรองดีกว่า ไม่มีมือแล้ว ใช้มือที่ 3เอาผ้าขี้ริ้วแถวนี้นะครับ มากรองไป